ย้อนกลับไปในศึก Royal Rumble ประจำปี 2014 ได้มีนักมวยปล้ำคนหนึ่งเปิดตัวเป็นครั้งแรก เขาชื่อว่าอเล็กซานเดอร์ รูเซฟ ซึ่งเขาคนนี้เคยปล้ำอยู่ใน NXT มาก่อน ในแมตช์ประเพณีในตอนนั้น เขาออกมาเป็นคนที่ 6 แต่เขาก็อยู่ได้ไม่นานก็ถูกนักมวยปล้ำกว่า 4 คนช่วยกันโยนตกเวทีไป แม้จะตกรอบไปอย่างน่าเสียดาย แต่ต่อมารูเซฟผู้นี้ก็ได้มาเปิดตัวในค่าย Raw แบบเต็มตัว พร้อมผู้จัดการสุดสวยอย่างรานา ซึ่งหญิงสาวคนนี้ก็คือภรรยาของเขานั่นเอง ในวันที่ 7 เดือนเมษายน เขาได้ออกมาปล้ำครั้งแรก ซึ่งสามารถเอาชนะแซกไรเดอร์ได้ และการชนะครั้งนี้นับว่าเป็นก้าวแรกของรูเซฟในการใช้กิมมิคชาวรัสเซีย เขานั้นต่อต้านเกลียดชังอเมริกาเป็นอย่างมาก เหตุนั้นเองก็ทำให้แฟนๆ เกิดหมั่นไส้รูเซฟเป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่าในชีวิตจริงนั้นรูเซฟนั้นจะมีต้นกำเนิดมาจากประเทศบัลแกเรีย แต่กลับได้รับบทบาทเป็นตัวร้ายจากรัสเซียซะอย่างนั้น ซึ่งบทบาทนี้เขาได้สวมสร้อยคอรูปดาวสีทอง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ในเชิงเกียรติผู้กล้าของรัสเซีย เขานั้นภูมิใจเป็นอย่างมากกับสร้อยเส้นนี้ เวลาต่อมาอเล็กซานเดอร์ รูเซฟได้ต่อสู้กับนักมวยปล้ำอย่างซาเววูดและก็เป็นผู้ชนะไป แต่หลังจากเอาชนะซาเววูดด้วยการล็อกคอจนวูดนั้นยอมแพ้ แต่ทว่ารูเซฟก็ไม่ยอมปล่อยทำให้เพื่อนอย่างอาร์ทูสต้องออกมาช่วยเหลือซาเววูสแต่ก็เป็นอาร์ทูสที่โดนฝ่ายโดนซะเอง ซึ่งเหตุการณ์นั้นมันก็เป็นต้นเรื่องความบากหมาง เพื่อให้ทั้งหมดนี้มาเจอกันในการปล้ำศึกใหญ่อย่างศึก Extreme Rules พอถึงศึกดังกล่าวอเล็กซานเดอร์ รูเซฟก็สามารถเอาชนะนักมวยปล้ำทั้งอาร์ทรูธและซาเววูสในแมตช์2รุม1ไปอย่างง่ายดาย ซึ่งในแมตช์ก็ดูเหมือนว่าจะเป็น1รุม2ซะมากกว่า ต่อมาในศึกใหญ่ถัดจาก Extreme Rules อย่างศึก Payback รูเซฟจะต้องมาเจอนักมวยปล้ำอย่าง Big E และแน่นอนว่า Big E ก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปอย่างง่ายดายเช่นกัน รวมไปถึงศึกใหญ่ถัดไปอย่าง Money the Bank รูเซฟก็ยังคงเป็นฝ่ายย้ำแค้นชนะไปได้อีก ดูเหมือนว่ากระแสความนิยมของชายคนนี้เริ่มจะดีอย่างต่อเนื่องทำให้สมาคมต้องการให้ผู้คนจดจำชายผู้นี้ให้มากขึ้นกว่าเดิม โดยเริ่มจากชื่ออเล็กซานเดอร์ รูเซฟ สมาคมได้ตัดชื่อให้สั้นลงเหลือแค่รูเซฟเท่านั้น เพื่อให้ผู้คนจดจำชื่อได้ง่ายขึ้น หลังจากนั้นความร้อนแรงของเขาก็ไม่หยุดแค่นี้ เขาเอาชนะนักมวยปล้ำอเมริกันมากมาย อย่างเช่นเขาผู้นี้ อดีตแชมป์โลกเฮฟวีเวทอย่างแจ็ค สแวกเกอร์ รูเซฟได้เปิดศึกกับแจ็ค สแวกเกอร์ โดยมีเนื้อเรื่องก็คือ ตอนนั้นรูเซฟและลาน่าได้ออกมาพูดดูถูกต่อว่าพวกอเมริกา พร้อมยกย่องผู้นำรัสเซีย พวกเขาบอกว่าทุกชัยชนะที่เขาได้ เขาพร้อมจะมอบให้แก่ท่านผู้นำรัสเซียผู้นี้ เนื้อเรื่องนี้ก็ทำให้เป็นข่าวดังกันเลยทีเดียว ซึ่งก็ลงทั้ง The Washington Post และ Daily Beast เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ว่าเนื้อเรื่องที่ WWE เล่นนั้น มันเชื่อมโยงกับการเมืองมากเกินไป แต่ทว่าทางสมาคมก็ยังไม่สนใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น สมาคมก็ยังคงดำเนินเรื่องต่อไป กลับมาที่เนื้อเรื่องกันต่อ แจ็คสแวกเกอร์นั้นทนไม่ไหวต่อพฤติกรรมของรูเซฟ เพราะเขาเองก็เป็นนักมวยปล้ำที่มีกิมมิครักชาติอเมริกา เขาก็เลยออกมาปกป้องแผ่นดินเกิดของเขา ซึ่งทั้งรูเซฟและแจ็คสแวกเกอร์ก็ได้เจอกันในศึก Battleground ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นฝ่ายของรูเซฟที่เอาชนะไปได้แบบเขาเอาแต่นั่นเป็นการชนะแบบค้านสายตาทำให้แจ็คสแวกเกอร์นั้นขอล้างตาอีกครั้งในศึกซัมเมอร์สแลมทั้งที่เป็นศึกใหญ่ที่จัดถิ่นอเมริกา แต่แจ็คสแวกเกอร์ก็ยังทำไม่สำเร็จ เพราะแจ็คก็ยังพ่ายแพ้แก่รูเซฟต่อหน้าแฟนๆเจ้าถิ่น เหตุนี้เองก็ทำให้รูเซฟยิ่งได้ใจเข้าไปใหญ่ จบเรื่องกับแจ็คสแวกเกอร์ รูเซฟผู้รักท่านผู้นำก็กำเริบเสิบสานไปเรื่อยๆ เขาได้ไปเปิดศึกกับนักมวยปล้ำรุ่นใหญ่ของวงการ และเป็นถึงอดีตแชมป์โลกอีกคนอย่างมาร์คเฮนรี่ และด้วยสถิติที่เขาชนะอย่างต่อเนื่องมาอย่างยาวนาน จึงเป็นที่น่าจับตามองว่ามาร์คเฮนรี่นั้นจะสามารถปราบรูเซฟได้หรือไม่ นอกจากจะเป็นอดีตแชมป์โลกแล้ว ในอดีตมาร์คเฮนรี่ผู้นี้ก็ยังเคยเป็นแชมป์ยกน้ำหนักดีกรีเหรียญทองโอลิมปิกอีกด้วย คราวนี้มาร์คเฮนรี่คือตัวแทนของชนชาติอเมริกาได้ออกมาท้าทายกับรูเซฟ ซึ่งทั้งคู่ก็ได้มีการกระทบกระทั่งกันก่อนที่จะเจอกันในศึกใหญ่อย่างศึก Night of Champions แต่ทว่าถึงศึกดังกล่าว เป็นด้านของมาร์คเฮนรี่ที่พลาดท่าพ่ายแพ้ให้กับรูเซฟไปอีกราย ทำให้รูเซฟผู้นี้ปราบอดีตแชมป์โลกไปถึง2คนแล้ว ซ้ำยัง2คนนี้ยังคงเป็นเชื้อชาติอเมริกันอีกด้วย ดูเหมือนว่านักมวยปล้ำเชื้อชาติอเมริกันกำลังจะโดนปู้ยี่ปู้ยำโดยฝีมือนักมวยปล้ำผู้คลั่งผู้นำรัสเซียผู้นี้ แต่ทว่าความหวังของอเมริกายังพอมีอยู่ เพราะยังเหลือเขาผู้นี้ อดีตแชมป์โลก3สถาบัน ยักษ์ใหญ่ของสมาคม อย่าง The Big Show วันที่ 29 กันยายน บิ๊กโชว์ได้ทำการกระชากธงรัสเซียลงมาทำให้รูเซฟนั้นโมโหมาก แต่จุดพีคที่สุดมันเกิดขึ้นในวันที่ 20 ตุลาคม เมื่อรูเซฟเอาชนะบิ๊กอีได้ หลังจบแมตช์นั้น รูเซฟจึงได้ประกาศท้าทายบิ๊กโชว์แต่บิ๊กโชว์นั้นกลับไม่สนใจ เขาได้แต่เอาธงชาติอเมริกันมากางลงที่กลางเวที เมื่อรู้ว่าโดนเมิน รูเซฟจึงเอาธงชาติอเมริกามาทำลายทิ้ง ประจวบเหมาะในตอนนั้น ดันมีทหารอเมริกันรักชาติรายหนึ่ง วิ่งขึ้นเวทีมาพอดี รูเซฟจึงกระโดดถีบเข้าไปจนทหารรายนั้นหลับคาที่ บิ๊กโชว์เห็นเหตุการณ์ดังกล่าว จึงโกรธมากๆที่รูเซฟทำลายรั้วของชาติของเขา บิ๊กโชว์จึงประกาศไล่ล่ารูเซฟ ซึ่งทั้งคู่ได้เจอกันในศึกใหญ่อย่าง Hell in a Cell และแล้วรูเซฟผู้คลั่งผู้นำรัสเซียก็ต้องเจอกับด่านใหญ่ที่สำคัญของเขาอย่างบิ๊กโชว์เมื่อมาถึงศึกดังกล่าวแฟนๆจากประเทศอเมริกานั้นต่างโกรธและเกลียดรูเซฟเป็นอย่างมาก พวกเขาฝากความหวังไว้กับบิ๊กโชว์โดยหวังว่าบิ๊กโชว์จะสามารถเอาชนะรูเซฟเพื่อกอบกู้ชื่อเสียงของคนในชาติได้ ซึ่งในแมตช์นั้นก็มีมาร์คเฮนรี่คอยออกมาเชียร์อยู่ข้างสนามด้วย ในแมตช์นั้นด้วยเกียรติของแชมป์โลก และเกียรติของคนในชาติอเมริกา บิ๊กโชว์นั้นสู้หมดใจ แต่ด้านรูเซฟนั้นก็โชว์ฟอร์มดีเกินจะบรรยายได้ เขาได้จัดการเตะใส่ทุกคนที่มาขวางหน้า และบิ๊กโชว์ก็โดนเตะไปด้วย ก่อนที่จะโดนรัดคอจนหมดสติไป และพ่ายแพ้ไปในที่สุด ชัยชนะของรูเซฟเหนือบิ๊กโชว์ในครั้งนี้ จึงนับเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่เป็นอย่างมาก และนี่ก็เป็นชัยชนะที่ติดต่อกันในศึกใหญ่ใน WWE ของรูเซฟ ไม่ว่าจะมีตัวแทนของอเมริกาจะมาสักกี่คน ก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับตัวแทนจากรัสเซียคนนี้ สาเหตุนี้จึงทำให้แฟนๆในอเมริกาต่างพากันเกลียดรูเซฟยิ่งขึ้นไปอีก โดยบทสรุปของเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่น่าเจ็บใจสำหรับแฟนๆชาวอเมริกันยิ่งนัก เมื่อได้เห็นนักมวยปล้ำเจ้าถิ่นหลายต่อหลายคนต่างต้องมาพ่ายแพ้กับรูเซฟ และนอกจากชนะที่ติดต่อกันอย่างยาวนาน นักมวยปล้ำผู้คลั่งผู้นำคนนี้ยังสามารถคว้าแชมป์ US จากเชมัสได้อีกด้วย ซึ่งแชมป์ US ถือเป็นแชมป์ที่เปรียบเสมือนแชมป์ของชนชาติอเมริกัน นับว่าเป็นช่วงที่มืดมนเป็นอย่างมากที่คนคลั่งท่านผู้นำอย่างรูเซฟได้แผ่อิทธิพลต่อนักมวยปล้ำฝั่งอเมริกา อิทธิพลของเขาช่างน่ากลัว และก็ไม่มีใครอยากจะต่อกรด้วยอีกต่อไป แฟนๆต่างพากันสิ้นหวังกับสิ่งที่เกิดขึ้น จะไม่มีใครแล้วหรือที่จะเป็นตัวแทนของคนในชาติอเมริกาที่จะหาญกล้ามาต่อสู้กับนักมวยปล้ำคนนี้ ไม่มีจริงๆแล้วหรือ หลังรูเซฟได้แชมป์ US เขาก็ได้เอาธงรัสเซียมาฉลองแชมป์ในวันที่ 10 พฤศจิกายน แต่แล้วเชมัสก็ออกมา และเขาขอท้ารีแมตช์ชิงแชมป์กลับคืน แต่ในแมตช์ดังกล่าวกลับเป็นฝ่ายของเชมัสที่ดันพลาดท่าพ่ายแพ้ไป เพราะเชมัสโดนก่อกวนโดยเจ้าหน้าที่อย่าง J&J ทำให้เชมัสกลับขึ้นมาเวทีไม่ทัน จึงถูกจับเขาเอาไป ชิงแชมป์กลับคืนมาไม่สำเร็จ การมาช่วยของ J&J ก็ถือว่ารูเซฟนั้นได้เข้าร่วมมือกับกลุ่ม The Authority ไปโดยปริยาย ซึ่งในช่วงนั้นกำลังจะมีศึกใหญ่อย่าง Survivor Series ฝั่งของ The Authority กำลังจะหาพรรคพวกมาพอดี ซึ่งหนึ่งในนั้นก็ได้รูเซฟมานั่นเอง ส่วนฝั่งของเชมัสก็ได้ไปเข้าร่วมกลุ่มทีมของ johncena เราขอ skip เวลามาในศึก Survivor Series ประจำปี 2014 เลยแล้วกัน ในแมตช์ประเพณีรูเซฟก็ช่วยทีมได้ดีมาก แต่ระหว่างที่เขาจะกระโดดอัดดอลฟซิกเลอร์บนโต๊ะผู้บรรยาย แต่ซิกเลอร์ดันหลบไปได้ทำให้รูเซฟนั้นพลาดเป้า นอนสลบอยู่ตรงนั้น และก็ถูกนับเขาเอาขึ้นเวทีไม่ทัน จนต้องพ่ายแพ้ออกไป และสุดท้ายก็เป็นฝั่งของทีมซีน่าที่เป็นฝ่ายเอาชนะเหนือ The Authority ลงไปได้ในแมตช์นั้น หลังจบแมตช์ Survivor Series รูเซฟก็ได้ออกมาในศึก Raw วันที่ 24 พฤศจิกายน และได้ทะเลาะกับตำนานมวยปล้ำอย่างจ่าสลอเตอร์ เหตุการณ์ก็เริ่มบานปลายทำให้คู่แค้นเก่าอย่างแจ็คสแวกเกอร์ต้องรีบออกมาช่วยจ่าทำให้ตอนนั้นรูเซฟจึงต้องหนีถอยไป ต่อมาใน SmackDown วันที่ 28 พฤศจิกายน รูเซฟมีคิวต้องมาป้องกันแชมป์ US กับนักมวยปล้ำอีกนับ 10 คนในแมตช์ Battle Royale โดยแมตช์ดังกล่าวรูเซฟก็ยังโชว์ฟอร์มที่ดีเหมือนเดิม เขาได้จัดการแจ็คสแวกเกอร์ที่ยืนอยู่ขอบเวทีจนตกเป็นคนสุดท้ายทำให้รูเซฟป้องกันแชมป์เอาไว้ได้อีกครั้ง ซึ่งหลังจากนี้รูเซฟก็ได้ไปเปิดศึกกับแจ็คสแวกเกอร์อีกครั้ง ในศึกใหญ่อย่าง TLC แจ็คสแวกเกอร์ขอท้าชิงแชมป์ US กับรูเซฟ แต่ด้วยความแข็งแกร่งของรูเซฟ แจ็คสแวกเกอร์ไม่สามารถเอาชนะได้เลย ก็พลาดท่าพ่ายแพ้ต่อรูเซฟไปอย่างน่าเจ็บใจ ชนะติดต่อกันของรูเซฟนั้น มันอาจจะไม่มีใครแล้วใน WWE ที่จะสามารถปราบรูเซฟผู้นี้ได้แล้วจริงๆหรือ รูเซฟถือแชมป์ US ข้ามไปจนถึงปี 2015 ในต้นปีก็เข้าศึก Royal Rumble ศึกที่เขาเปิดตัวมาครั้งแรก ซึ่งในปีนี้เขาได้ออกมาเป็นคนที่ 15 และได้จากการนักมวยปล้ำตกไปถึง 6 คนด้วยกัน เขาสามารถอยู่จนถึง 2 คนสุดท้าย ซึ่งได้สู้กับโรมันเรนส์แต่ในตอนนั้นเขาไม่สามารถสู้กับโรมันเรนส์ได้มากนัก เพราะช่วงนั้นโรมันเรนส์นั้นโชว์ฟอร์มดีเกินหน้าเกินตาทุกคนในที่นี้ แถมในตอนนั้นเดอะร็อกก็ยังมาช่วยอีกทำให้รูเซฟโดนเหวี่ยงตกไปอย่างง่ายดาย เขาเป็นได้แค่รองผู้ชนะเท่านั้น ซึ่งในศึกเดียวกันนั้น พระเอกเบอร์หนึ่งของสมาคมอย่างจอห์นซีนาก็ผิดหวังจากการชิงแชมป์โลกในแมตช์สามเส้าทำให้ซีนานั้นจำใจต้องหาเป้าหมายต่อไป โดยขณะที่ซีนากำลังจะให้สัมภาษณ์อยู่ ในตอนนั้นเองรูเซฟก็มาขัดจังหวะในขณะที่ซีนากำลังสัมภาษณ์อยู่ทำให้ทั้งสองเริ่มบาดหมางกัน จนซีนาก็ตัดสินใจแล้วว่า เป้าหมายต่อไปของเขาก็คือ การขอท้าชิงแชมป์ US จากรูเซฟ ในศึกใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นอย่างศึก Fastlane johncena และรูเซฟได้มีการท้าทายกันหลายครั้ง เริ่มในวันที่ 29 มกราคม ซีน่าได้ขอท้าเจอรูเซฟบนเวทีของศึก SmackDown แต่ทว่าลาน่าเตือนรูเซฟว่าอย่าไปเสียเวลากับ johncena เลย นั่นทำให้รูเซฟเลยเลือกที่จะเดินหนีลงจากเวทีไป ต่อมาในศึก Raw วันที่ 9 กุมภาพันธ์ รูเซฟและลาน่าได้ออกมาล้อเลียนซีน่าและได้เปิดวิดีโอช่วงซีน่าโดนกระทืบ นั่นก็ทำให้ซีน่าโกรธเป็นอย่างมาก และเขาก็ได้ออกมาทันที ซีน่านั้นบอกว่าทุกครั้งที่เขาโดนกระทืบจนล้ม เขาก็จะลุกขึ้นมาสู้ทุกครั้ง จากนั้นจอห์นซีน่าและรูเซฟก็ได้วิ่งเข้าใส่กันเพื่อแลกหมัด แต่รูเซฟได้ใช้จังหวะข่วนหน้าทำให้ซีน่ามองไม่เห็น ก่อนที่ซีน่าจะถูกจับฟาดกับจอตรงทางเดิน แต่และในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ซีน่าก็แก้แค้นได้คืน โดยการจับรูเซฟมาฟาดใส่จอแบบเดียวกัน กับที่เขาโดนเมื่อสัปดาห์ก่อน ในที่สุดศึก Fastlane ก็มาถึง johncena พระเอกของ WWE เจอกับรูเซฟเจ้าของแชมป์สหรัฐ แต่ถ้าว่าแมตช์นั้นกลับกลายเป็นว่าซีน่าโดนรูเซฟเล่นตุกติกจนต้องพ่ายแพ้ไปอย่างน่าเสียดาย เขากระชากแชมป์ US จากรูเซฟไม่สำเร็จอย่างที่เขาเคยสัญญากับแฟนๆเอาไว้ แต่ทว่าสัปดาห์ต่อมาซีน่าจะขอรีแมตช์อีกครั้ง แต่รูเซฟนั้นไม่ตกลงด้วย จนในศึกรอวันที่ 2 มีนาคม สเตฟานีได้ยืนยันกับ johncena ว่า หากรูเซฟไม่รับคำท้า ซีน่าก็จะไม่ได้มีแมตช์การปล้ำในศึกเรสเซิลมาเนีย ทางเดียวที่จะปล้ำในศึกนี้ได้ ก็คือต้องทำยังไงก็ได้ให้รูเซฟตอบรับคำท้าจาก johncena ซึ่งก็มีเวลาไม่มากแล้ว เพราะศึกเรสเซิลมาเนียกำลังจะมาถึงในไม่ช้านี้ โดยสัปดาห์ต่อมารูเซฟก็ได้พูดจาดูถูกคนอเมริกันมากมายทำให้ซีน่านั้นทนไม่ไหว johncena ก็ได้ออกมาจากการใส่ STF รูเซฟอย่างบ้าคลั่ง จนรูเซฟนั้นสลบคาที่ แต่ไม่พอแค่นั้นซีน่าได้เอาน้ำมาสาดปลุกรูเซฟออกมาใส่ STF อีกครั้ง ซึ่งซีน่าก็ทำแบบนี้จนลานาทนไม่ไหว จำใจยอมประกาศรับคำท้าแทนสามีว่าจะให้ johncena ขอรีแมตช์ชิงแชมป์ US อีกครั้ง ในศึกเรสเซิลมาเนียครั้งที่ 31 คราวเมื่อถึงศึกเรสเซิลมาเนียครั้งที่ 31 รูเซฟเปิดตัวมาอย่างยิ่งใหญ่บนรถถังในฐานะแชมป์ US พร้อมกับทหารและธงชาติรัสเซีย ส่วนฝั่งของซีน่าเขาเปิดตัวด้วยการปลุกใจด้วยการเล่าเรื่องความยิ่งใหญ่ของอเมริกาให้แฟนๆอินกับเรื่องราวนี้ johncena ได้รับความหวังจากแฟนๆในประเทศ ซึ่งหากซีน่าไม่ชนะในคราวนี้ แฟนๆจากอเมริกาคงต้องยอมรับความอดสูนี้แน่นอน ซีน่าในแมตช์นี้เขาได้แบกความหวังจากแฟนๆอเมริกาทั้งประเทศ เพื่อให้มาปราบเจ้านักมวยปล้ำผู้คลั่งผู้นำคนนี้ให้ได้ แม้ซีน่าจะแพ้ในฟาสเลน แต่ในเรสเซิลมาเนียครั้งนี้ johncena จะไม่ยอมแพ้อีกแล้ว ด้วยกำลังใจจากทั่วทั้งแผ่นดินทำให้ซีน่าได้มีกำลังใจ และก็ได้จัดการใส่ AA รูเซฟ และก็รีบกดนับ 3 เอาชนะรูเซฟลงไปได้ หลังจากปล่อยให้นักมวยปล้ำผู้นี้มายึดแชมป์สหรัฐครองได้อยู่นานหลายเดือน รูเซฟผู้นี้ได้ปราบนักมวยปล้ำอเมริกันพ่ายแพ้กันมากมาย รูเซฟผู้นี้พูดจาดูถูกเหยียดหยามคนอเมริกันมาอย่างยาวนาน ซึ่งคราวนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่จะจบเรื่องนี้ แชมป์ US ได้กลับมาอยู่ที่ที่คู่ควรอีกครั้ง โดยฝีมือน้ำพักน้ำแรงของนักมวยปล้ำผู้ไม่เคยคิดจะยอมแพ้อย่าง johncena ชัยชนะครั้งนี้ก็เป็นอันจบเนื้อเรื่องระหว่างประเทศที่ WWE ทำมาอย่างยาวนาน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม สำหรับวันนี้สถานีมวยปล้ำขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ